สื่อเขมรชี้ชัดบัวขาวบัญชาเมฆเคยเรียนรู้มวยกัมพูชามาก่อนที่จะมาเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจนดังไปทั่วโลก จากกรณีที่บัวขาวบัญชาเมฆตำนานนักมวยไทยวัย สี่สิบ ปีถูกชาวกัมพูชากล่าวหาว่ามีเชื้อสายเป็นชาวเขมร ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาปฏิเสธไปอย่างชัดเจน แน่นอนว่าเป็นประเด็นดราม่าอย่างมาก ควบคู่กับที่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์และบรรจุแข่งขันในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม โดยมีชิงชัย สิบเก้า เหรียญทอง ซึ่งไทยเป็นชาติที่แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าไม่ส่งแข่งขันรายการนี้ และได้พักการเก็บตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสปอร์ตมีเดียสื่อกัมพูชาตีข่าวว่าบัวขาวครั้งหนึ่ง เคยมาเรียนมวยกัมพูชา และเป็นคนไทยที่ขี้อิจฉากลับไปเผยแพร่มวยไทยแทนที่จะเผยแพร่มวยกัมพูชา ก่อนหน้านี้บัวขาวบัญชาไม่เคยมาเรียนมวยกัมพูชาเป็นคนไทยขี้อิจฉา และสุดท้ายกลับไปส่งเสริมศิลปการต่อสู้มวยไทยทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อมวยกัมพูชา ในระดับอาเซียนสำหรับบัวขาวเพิ่งจะเสร็จภารกิจนำไหว้ครูมวยไทยทำสถิติมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากที่สุดในโลกทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบ คน